เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Coolerist จากจอยสติ๊กเหมือนเดิมนะครับ และแล้วเวลาที่ผมรอคอยมากที่สุด ของ ต้นปีนี้ก็มาถึงเมื่อเกม Evolve มาให้เราเล่นแล้วครับ ผมอยากจะตะโกนว่ายับประดับประดูแบบฟินสโตน ดีใจมากที่มันมาให้เราได้เล่นสักทีนะฮะ มันเป็นเกมที่ ผมตื่นเต้นที่จะได้เล่นมาก แล้วก็ไม่ได้ตื่นเต้นกับเกมอะไร แบบนี้มานานแล้วนะครับ ถึงขนาดว่าซื้อ 2 เครื่องอะซื้อทั้ง Xbox One ซื้อทั้ง PS4 อะเพราะอยากเล่นมากจริงๆ นะครับ อันนี้ หลาย คนอาจจะพอรู้มาบ้างแล้วว่ามันเป็นเกมอะไรแนวไหนนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ก็ ผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆว่ามันเป็นเกม แบบแนวแบบ ต่อสู้ Arena Shooting แบบออนไลน์ก็คือ ผู้เล่น 4 คนจะลุมผู้เล่น 1 คนนะครับ ผู้เล่น 4 คนจะเล่นเป็น hunter ผู้เล่น 1 คนจะเล่นเป็น monster ก็คือเป็นนายพรานนักล่ากับเป็นสัตว์ประหลาดนะครับ 4 คนนายพรานเนี่ยจะต้องลุมฆ่าสัตว์ประหลาด ตัวหนึ่งให้ได้ อธิบายเนี่ยคอนเซปต์ของเกมง่ายๆ เดี๋ยวผมจะลองเข้า tutorial ของเกมก็คือตัว สอนเล่นนะครับ ให้เล่นให้ดูเป็น monster ซะก่อน 1 ฉาก แล้วอาจจะได้เข้าใจคอนเซปต์ของเกมได้มากขึ้นนะครับ นี้เริ่ม tutorial เลยนะครับ เราจะได้เล่นเป็น monster ตัวแรกที่เกมประกาศออกมาคือโกไลแอดนะครับ เป็น monster ที่ ดีไซน์มาจากคิงคอง ผสมก็อดซิลล่า สังเกตว่าควบคุมง่ายๆก็คือปีนนะครับ มันมีปุ่มปีนกับ กระโดดเนี่ย เวลาเจอ พื้นที่สูงๆก็ปีน แล้วก็กระโดด กระโดดแล้วก็เกาะปีนก็ได้เอา กระโดดพลาด fail ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังมีให้เราปีนอีกเยอะ นี่นะครับ เวลาจะขึ้นที่สูงก็ปีนกดเหนี่ยวไกซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วแต่ว่าเล่นกับเครื่องอะไร นี่ก็โดด โอเค ทีนี้ต้องโดดขึ้นที่สูง โดดเกาะปีน ไม่เฟลละ โอเค สังเกตว่าการกระโดดนี่เราจะไม่สามารถสแปมกระโดดได้นะครับ มันจะมี มิเตอร์เนี่ยกระโดดได้จำกัดครั้ง อันนี้เป็นความสามารถต่อไปของ monster คือการดมกลิ่น กดอนาล็อกซ้ายไอ้ขวา มันจะดมกลิ่นแล้วก็ได้เห็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับ เราก็ตามฆ่ามันซะ แล้วหัวใจหลักของการเล่นเป็น monster ก็คือกิน หลังจากที่ฆ่าเรียบร้อยแล้วก็กินศพ ของ สัตว์ป่าที่เราฆ่า เป็นอาหารซะ ปั๊บ เพื่อที่เราจะโตครับ ตัวเราจะใหญ่ขึ้น แล้วก็แข็งแกร่งขึ้น นี่เราดมดูมา กด B สำหรับเครื่องอันนี้เครื่องเล่นบนเครื่อง Xbox One มันจะคลาน การคลานนี่จะทำให้ เราสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างเงียบเชียบไม่ทิ้งรอย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โปรดสังเกตว่าถ้าเราเดินปกติเนี่ย มันจะเห็นรอยเท้าสีเขียวๆแบบนี้เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราคลานปุ๊บ ปุ๊บ เราจะไม่มีรอยเท้าเหลืออยู่ละศัตรูก็จะตามหาเรายากขึ้น และแถมเวลาที่เราคลานอยู่เนี่ย ถ้าเรากดโจมตีตอนเราคลานเนี่ย มันจะสามารถตะปบปุ๊บศัตรูให้ตายได้เลยทีเดียว เราก็ต้องกิน ตามเงื่อนไขของมันคือให้เรา จัดการฆ่าซะสาม ต้องตาม ตะปบสิโอ้ไม่อยู่ในระยะอีก โอเคสามตัวครบละ ครบแล้วเราก็ต้อง เดินทางต่อไป เฮ้ย ไอ้นกพวกนี้นะครับ เวลาเราเดินไปย่ำมันเนี่ย มันจะ ตีปีกกระเพื่อมขึ้นมา จะทำให้ศัตรูในบริเวณตามหาตัวเราเจอง่ายขึ้น ทีนี้ เราต้องลงไปข้างล่างละ ลงไปด้วย skill ถ้าสังเกต นะครับ ที่มีแถบพลังสีฟ้ากับสีแดงเนี่ยก็คือเป็นพลังชีวิตของ monster นะครับ แล้วด้านใต้ที่เป็นรูปกลมๆ4อันนั่นคือ skill นะครับ ก็จะมี skill 4ชนิดแล้วแต่ตัว monster นะครับ พอเรากินได้ ประมาณนึงแล้วเราก็จะ วิวัฒนาการ Evolve ครับ Evolve เราจะแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ได้ skill มากขึ้น เอามาใช้อัปเกรดให้ skill เราแข็งแกร่งขึ้น ป้าบตบ เอาตบหายไปเลย เวรกรรม โอเคไม่เป็นไร ข้างล่างมีเยอะ เราจะไปอย่างยิ่งใหญ่เฮ้อ ตบป้าบ ตายเลยไหม ตายเลย กินต่อ อธิบายต่อนะครับ ไอ้แถบพลังชีวิตด้านบนจะเห็นว่ามีแถบสีฟ้ากับแถบสีแดง แถบสีฟ้าจะ เพิ่มขึ้นเมื่อผมกินสัตว์ประหลาด เห็นไหมฮะ พอผมกินแล้วแถบสีฟ้าจะมากขึ้นเรื่อยๆ พลังเกราะนะครับ ส่วนแถบสีแดงนั้นเป็นพลังชีวิต monster จะตายเมื่อพลังชีวิตหมด แต่ถ้าเกราะหมดเราสามารถที่จะกินสัตว์ประหลาด กินพวกสัตว์ต่างๆ ให้ พลังเกราะเราฟื้นขึ้นมาได้ นี่เราผมโดน trap ละ ผมโดนกับดักของพวก hunter ที่วางไว้ มันจะตรึงผมแล้วผมจะเดินไปช้ามาก ผมต้องตบมัน เพื่อทำลายทิ้ง เอาเยอะเยอะ ตบหลายอันก็ตบได้ไม่เป็นไร โอเค เรามาถึงจุดนี่นะครับ คือศัตรูในเกมมันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละ คือเป็นตัวเล็กๆปึ๊บ เนี่ย ใช้ skill ตบ โอ้มันหลบด้วยเว้ย ฉลาดเอาเคลี้ยงหินเอาตายหนึ่ง พ่นไฟใส่เอา ตายสอง ตบอีกทีอ่ะตายสนิทนะกินศพได้ด้วยนะครับฆ่า hunter ตายแล้วก็ กินศพได้ แต่ว่าที่ผมเห็นพวกนี้คือลูกจอครับ ไม่ใช่ของจริงครับ ของจริงยังไม่มาครับ ปึ๊บ เนี่ยครับให้เขาให้เราซ้อมมือก่อน เราก็ซ้อมมือกับการฆ่าพวกนี้ไปก่อน เนี่ยครับใช้ skill อัด สังเกตว่าตัวละครที่เป็นคนนี่ไซส์เล็กกระจิ๋วหลิวเลยนะ ถ้าเทียบกับ monster ใหญ่ โอเค จัดการเรียบร้อย ต้อง ไปทางนั้นต่อ ปึ๊บ เอามีอีก มีอีกก็ฆ่าอีกจะกลัวอะไร ตบ ป้าบตายสองพ่นไฟ โอ้ยเยอะทำไมเยอะ นี่ มาเยอะก็ตายเยอะ เข้าใจไหม ดื้ออีก ดื้อ ดื้อ ไปไหน ตาย โอเค กินศพก่อน เพื่อความ แข็งแรงสมบูรณ์ ไป โอเค ต่อไปมันจะให้เราฆ่าตัว สัตว์ประหลาดขนาดใหญ่นะครับ ในเกมนี้จะมีสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ กระจายอยู่เต็มหมด ซึ่งสัตว์ประหลาดพวกนี้จะ มีความสามารถในการต่อสู้ที่เหนือกว่าสัตว์ประหลาดทั่วไป และไม่เพียงเท่านั้น เมื่อเราฆ่ามันตายแล้วเนี่ย ถ้าเรากินศพของมันเนี่ย เราจะได้ skill ขึ้นมาด้วยครับ เนี่ยจะ skill damage output เพิ่มขึ้น 35% อยู่ด้านบน ของจอ จะเป็นตัวชี้บอกว่า เอ้ย ตอนนี้เรามี skill ทำ damage เพิ่มอยู่นะ อะไรเงี้ย ซึ่งจะทำให้เราได้เปรียบในการต่อสู้ โอเค ทีนี้เราก็ ต้องมาเจอ ของจริงกันแล้วครับ นี่คือเหล่า hunter ที่จะต้องขับเคี่ยวกับ monster ตลอดทั้งเกม โดย hunter จะแบ่งเป็น Assault นี่คือ class Assault นะครับ ตัวทำ damage ประจำทีม ปึ๊บ นี่ class Medic ครับ ตัว heal เพื่อน ปั๊บตัว support ตัวนี้จะคอยสนับสนุนด้านต่างๆ เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกันนะครับ ปึ๊บ แล้วตัวสุดท้ายตัวที่ 4 Trapper จะมีหน้าที่ในการดัก monster โดยเฉพาะ โอเค ทีนี้คือจะเห็นว่าเขาหน้าตาดูแบบ โหดร้ายไม่เหมือนลูกกระจอกที่เราเพิ่งสู้ไป ทีนี้เราก็ต้องจัดการ ไล่ล่าฆ่ามันให้หมด เนี่ยครับ เตอร์ก็จะมี skill อะไรของเขาอะที่เราจะแบบ เราอาจจะ มันจะกวนประสาทเราพอสมควรนะไม่อาจละ นี่ตายแล้วผมจัดการได้เป็นหนึ่งคนแล้ว นอนอย่างนี้ยังไม่ตายนะครับมันชุบชีวิตเพื่อนได้นะครับเราต้องห้ามปล่อยให้เขามา ย่องมาชุบชีวิตเพื่อนอันนี้ผมโดน เอาไปไหนอะ โอเค ล้มรู้สึกจะ ฆ่าไปสอง โอเคเรียบร้อยตรงนี้มีคนนึง ไปไหนจ๊ะตาย ทีนี้เหลือตัวเดียวแล้วครับ โอ้มันมีเกาะ เราตะปบซะ เอ้ย กวนเกิน เฮ้ยตะปบไม่ได้เหรอเนี่ยทำไมตะปบไม่ได้ล่ะ ตายด้วยเอาหินไปกิน ตายไม่โดนเรียบร้อยล่วงตาย ชนะแล้ว นี่คือการเล่นในสไตล์ของ monster นะครับ ทีนี้ต่อไป เราจะลองมาเล่นในมุมมองของ hunter ดูบ้างเหตุการณ์เดียวกันฉากเดียวกันศัตรูเหมือนกันเอ้ยไม่เหมือนเพราะเราจะได้เล่นมาเป็นคนละแล้วเราจะได้เห็นว่าความใหญ่โตของตัว monster เนี่ย มันขนาดไหนนะครับ โอเคใน ตอนนี้ตอนเราเล่นเป็นทีมนี่รู้สึกเราจะได้เล่นเป็น Assault
And I will find Kane.
นะครับอาวุธสังเกต Assault อันนี้อาวุธแรกที่เรามีเนี่ยเป็น ยิง monster ตายได้ธรรมดาไม่มีอะไร นะครับ hunter ทุกคนจะมี jetpack ก็คือจะทำให้สามารถกระโดดสูงหรือว่าบินได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วตอนนี้เอ้า มันให้ไปตาม waypoint ก่อน โอเค ไปไหนต่อ อ๋อตรงนู้น โอเค
This Frank Rajat jetpack. The Python models do not have enough lift.
ตึ๊บ ไปไหนอีกอะ ไปไหนอีกจ๊ะ เจ็ตดอทอ๋อให้หลบ ใช้ กดปุ่มกระโดด2ครั้งนะครับแล้วพร้อมปุ่มทิศทาง แบบหลบซ้ายหลบขวาจะทำให้เราหลบการโจมตีของ monster ได้ อันนี้เป็นเทคนิคพื้นฐานที่ สำคัญมากนะครับ hunter ทุกคนควรจะ หัดให้เป็นนะ ปึ๊บเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยวิธีการโผล่โดยการกดกระโดด2ครั้ง มันก็จะพุ่งไปกินพื้นที่อย่างรวดเร็ว พวกนี้นี่อันตรายไหมเนี่ย ยิงทิ้งไว้ก่อนดีกว่า เพื่อความชัวร์ ให้ไปไหน ขึ้นข้างบนเหรอ ปึ๊บ ถ้ากด แบบบินนะครับ มันจะบินสูงสูง Jet climb ให้ไปไหน เดี๋ยวนะ ให้ปีนอันนี้ใช่ไหม โอเค คือการปีนที่สูงสูงแบบนี้ในเกมเนี่ย ง่ายมาก คือเดินให้ชิดกำแพงแล้วกดกระโดดค้างไว้ มันก็จะปีนให้เรา แค่นี้แหละ <laughs> โอเค
I do not wish to leave food for the monster.
นี่ลอง สัตว์ป่าดูเขาให้ลองใช้ปืน ปึ๊บ ตายไหมยังเนี้ย ตายยังเนี้ย เอ้ย ตายได้แล้ว จริงๆเวลาออกล่าเนี่ยครับ ไอสัตว์ป่าพวกเนี้ย ถ้าไม่ต้องไปสนใจมันมากก็ได้นะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ค่อยทำอันตรายเรา เราก็ เสียเวลาที่จะไปนั่งฆ่ามันเปล่าๆขึ้นมาแล้วก็โอเค ทีนี้เราได้ หนักละ
Like this, but not as friend.
โอ้ย อู้ ปืนสายฟ้าโจมตีศัตรูเป็นกลุ่มเลยด้วย ให้ค่ายตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่นี่อยู่นี่ ลวงแล้วลวงอีกเลย มัวแต่ล็อกหลบ โอ้ ไม่หมดสักทีอะ คือจริงๆผมไม่ต้องฆ่ามันก็ได้นี่หว่านะ เขาให้มา waypoint โอเค ไปไหนต่อ ขึ้นข้างบน เฮ้ย โอเค อันนี้ skill อีกอย่างหนึ่งก็คือเปิดเกราะ คือ hunter แต่ละคนมันก็จะมีแบบความสามารถไม่เหมือนกันนะครับ อย่างตัวที่ผมเล่นนี่คือมันคือ class Assault ซึ่ง มันจะมีความสามารถเป็นหลักเกี่ยวกับการทำ damage กับการเกราะ ป้องกันตัวเองอะไรเงี้ย โอ้ศัตรูเยอะจัง ยิงสิพี่ ตายซะ อันนี้เจอเพื่อนนะฮะ นี่คือการเทคนิคการชุบชีวิตเพื่อน เวลาเพื่อนแบบโดนโจมตีหนักๆ แล้วลงไปนอนรอความตายเนี่ย ก็คือกดค้างเอาไว้ กดปุ่มค้างเอาไว้ก็จะชุบเพื่อนขึ้นมาสู้ต่อได้ เอายิงอะไรพี่ ใจเย็น
Hot damn! That monster's more than you and I could handle, I tell you what.
มาทางนี้
Saw the beast we have come to kill. Yep.
And let me tell you something, brother. It is big and pissed.
Equip Arc Mine นี่เอาอาวุธอีกชิ้นหนึ่ง กับระเบิด
Yeah, I kind of knew you were gonna say.
เคลี้ยงออกไป รอใครเดินเข้ามา โดนเหยียบ
Fight beast here.
เอาทำไมไม่วางล่ะ วางสิ วางสิเธอ เอาอะไรกัน โอเค นี่สัตว์ประหลาดอีกชนิดหนึ่งครับ พวกนี้เป็นแค่แบบ เอ้า โดนงับซะ เป็นพวกแบบ สัตว์ป่าแบบเกรดที่มี skill อะเกรดดีหน่อยเกรด elite อะไรเงี้ย มันจะให้ skill ตัวนี้ได้ skill มาละ ลงน้ำปอมแปม นะครับ กลับมาละ ที่เดิม จึ๊บ เนี่ยครับ มาสมทบกับพวกสองคน
We did indeed, Valerie. No sane man would fight a monster without you.
แล้วก็เนี่ยครับ เวลาเราเห็นสีฟ้าๆแบบนี้คือรอยเท้าของ monster กดรอยตามไปแล้วเราจะเจอตัวมันในที่สุด โปรดสังเกตว่าเมื่อ monster เดินในน้ำเนี่ยจะไม่ทิ้งรอยเท้านะฮะ พอขึ้นบกปุ๊บก็จะมีรอยเท้าใหม่ อันนี้เป็นเทคนิคเบื้องต้นในการตามล่า monster ไปถึงไหนแล้วล่ะ รอยเท้าหายไป นั่นมีทางนั้น นะครับ ตามลึกเข้าไป ปึ๊บ มาแล้วพระเอก นี้เราต้องล้มมันแล้วครับ
You were not joking.
วางระเบิดก่อนเลยเพื่อ วางดิพี่ เวียงไปวางเข้าไป แล้วก็ ติดปืน มานี่อุ้ยเชียด โดนระเบิดตัวเอง ไปเลย มานี่ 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 มานี่มานี่มานี่ คือปืนไอเนี้ยมันต้องเข้าไปใกล้ๆนะ อยู่ไกลๆยิงไม่ออก กระสุนหมดโอ้เวรกรรม โอ้โดนตบแล้ว โดนตบแล้ว โยน โยน กับระเบิด โยน กระสุนเต็ม ยิง ทำอะไร ตาย ตายเถอะ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับการเล่นเป็น Hunter แล้วก็เล่นเป็น Monster พอจะ น่าจะพอเข้าใจคอนเซปต์เบื้องต้นของเกมกันไปบ้าง โอเค ไว้ เดี๋ยวเทปต่อไปเราจะมาเล่นอะไร แบบ ซับซ้อนมากขึ้น อาจจะเจอกับ ผู้เล่นคนอื่นไปเลยออนไลน์ครับ ไว้ติดตามกันต่อเทปหน้าครับ ถ้าใครที่อยากเล่นด้วยกันกับผมก็ แอด Gamertag ของ Xbox หรือ PSN มาก็ได้ครับ แล้วเราไว้เจอกันออนไลน์ครับผม